สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับคุณครูทฤษณัฐอารมณ์แก้วนะครับในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนักเรียนครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการแต่งกลอนสุภาพนะครับหลังจากที่เราเรียนเรื่องนี้จบเรียบร้อยแล้วแน่นอนว่านักเรียนสามารถแต่งบทร้อยกลองได้นะครับ นักเรียนครับ ก่อนอื่นนักเรียนรู้จักกลอนสุภาพหรือไม่ กลอนสุภาพมีลักษณะเป็นอย่างไร นี่ครับกลอนสุภาพ แต่ ลักษณะสัมผัสของมันเป็นอย่างไร ลักษณะเพิ่มเติมของมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเรียนกันในสไลด์ต่อๆไปนะครับเอาละครับ คนพูดมากนั้นไซหาไม่ยาก พูดกันมากทั่วไป จุดจุดจุด พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่มีจน จุดจุดจุดเกิดมาเด่นเรื่องเจรจา พูดทุกอย่างช่างจำจุดจุดจุด เรื่องเน่าบูดสารพัดจุดจุดจุด เรื่องการบ้านการเมืองจุดจุดจุด เรื่องหมูหมากาไก่ โรคภัยเป็นนักเรียนครับคุณครูจะสามารถนำคำใดได้บ้างมาเติมคำลงในช่องว่างลองดูนะครับ เขาเป็นคนหรือนำมาพูดหรือเรื่องนินทาหรือในแห่งหนหรือจัดสรรหาหรือเรื่องขำขันหรืออย่ายึดถือไหนลองคิดดูสิครับว่าคุณครูจะสามารถ เอาคำใดนะครับมาเติมลงในช่องว่างได้อะลองคิดดูนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคุณครูจะให้เวลานักเรียนเนี่ยสิบวินาทีลองช่วยกันดูสิครับ เอาละครับ ได้ไหมครับทันไหมเอ่ยเอาละคำที่หนึ่งคนพูดมากนั้นไซหาไม่ยากพูดกันมากทั่วไป อะไรเอ่ย ในแห่งหนต่อไปครับพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่มีจนเราจะเติมคำว่าอะไรเอ่ย เขาเป็นคนเกิดมาเด่นเรื่องเจรจาเก่งมากเลยครับนักเรียนเอาต่อไปพูดทุกอย่างช่างจำนำมาพูดเก่งมากนะครับเรื่องเน่าบูดสารพัด อะไรเอ่ย จัดสรรหาเก่งมากครับนักเรียนต่อไป เรื่องการบ้านการเมือง อะไรเอ่ย เรื่องนินทาเก่งมากนะครับเรื่องหมูหมากาไก่โรคภัยเป็นแน่นอนนะครับนักเรียนคำประพันธ์ที่นักเรียนเนี่ยนะครับเติมคำลงไปในช่องว่างเนี่ยเป็นคำประพันธ์ที่สมบูรณ์แล้วนะครับดังนั้นนักเรียนจะตอบคุณครูได้ไหมครับว่านักเรียนมีวิธีการพิจารณาเลือกคำมาเติมลงในช่องว่างได้อย่างไร แน่นอนเลยครับนักเรียนคำที่นักเรียนจะต้องนำมาใช้เนี่ยจะต้องเป็นคำที่สละสลวยนะครับจะต้องมีจังหวะจากคนที่ไพเราะแล้วก็มีสัมผัสที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนั่นเองใช่ไหมครับนักเรียนเก่งมากเอาละครับคุณครูจึงจะสามารถที่จะสรุปความรู้และสะท้อนความคิดได้อย่างไรไหนนักเรียนลองช่วยกันดูสิครับ ช่วยกันครับ แน่นอนเลยนะครับกลอนสุภาพนะครับก็คือลักษณะของคำประพันธ์นะครับที่มีจำนวนคำวรรคละ เจ็ดถึงเก้า คำนะครับแต่ที่นิยมมากนะครับนักเรียนนั่นก็คือวรรคละแปดคำดังนั้นเราจึงเรียกกลอนสุภาพที่มีแปดคำว่ากลอนแปดนั่นเองครับนักเรียน นักเรียนครับนักเรียนรู้แล้วว่าสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นนะครับเป็นกลอนสุภาพนักเรียนตอบคำถามคุณครูหน่อยสิว่ากลอนสุภาพมีลักษณะอย่างไร นะครับอ่า ลองคิดดูซิว่ากลอนสุภาพจากที่เมื่อสักครู่นี้นะครับนักเรียนตอบคำถามคุณครูดูว่ากลอนสุภาพมีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับกลอนสุภาพก็จะมีลักษณะ เจ็ดถึงเก้า คำใช่ไหมครับนักเรียนนี่วรรคที่หนึ่งวรรคที่สองต่อไป วรรคที่สามต่อไปวรรคที่วรรคที่สี่นี่คือฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพนักเรียนครับ นี่คือฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพเอาล่ะแล้วนะครับแต่ละวรรคเราเรียกว่าอะไรกันบ้างอันนี้เป็นบาทที่หนึ่งนะครับบาทที่สองนะคะวรรคที่หนึ่งเราเรียกว่าวรรควรรคอะไรเอ่ยวรรคสดับหรือสลับนั่นเองนะครับวรรคที่สองเราเรียกว่าวรรคอะไรเอ่ยวรรค วรรครับนะครับวรรครับนะครับอ่ะต่อไปวรรคที่สามเราเรียกว่าวรรควรรครองนะครับวรรครองและวรรคสุดท้ายนะครับเราเรียกว่าวรรควรรคส่งแน่นอนเลยครับนักเรียนกลอนสุภาพที่นักเรียนเห็นเมื่อสักครู่นี้หนึ่งบทมี สองบาทแต่ละบทนะครับนะมีสี่วรรควรรคที่หนึ่งเราเรียกว่าวรรควรรคสดับวรรคที่สองเราเรียกว่าวรรควรรครับวรรคที่สามวรรควรรครองและวรรคที่สี่คือวรรควรรคส่งนะครับวรรคส่งเพื่อที่จะส่งสัมผัสไปยังบทต่อไปนั่นเองนะครับเอาละครับคำสัมผัสของกลอนสุภาพล่ะครับนักเรียนมีลักษณะเป็นอย่างไร นักเรียนทราบไหมครับเมื่อมีแต่ละวรรคมี เจ็ดถึงเก้า คำแล้วมีวรรคที่หนึ่งมีวรรคที่สองมีวรรคที่สามมีวรรคที่สี่แล้วคำสัมผัสล่ะลูกนะครับคำสัมผัสเป็นอย่างไรเอาล่ะนี่คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งใช่ไหมครับสัมผัสกับคำที่เท่าไหร่คำที่สามหรือห้าของวรรคที่สองนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปคำสุดท้ายของวรรคที่ที่สองสัมผัสกับสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ ที่สามเก่งมากครับนักเรียนเอาละอีกอันหนึ่งคำสุดท้ายของวรรคที่สามสัมผัสกับคำที่ สามหรือ ห้าหรือห้านะครับของวรรคที่ที่สี่เก่งมากนะครับอีกหนึ่งสัมผัสก็คือสัมผัสระหว่างบทเมื่อสักครู่นี้ที่คุณครูบอกว่ามันเป็นวรรควรรคส่งนะครับเพื่อที่จะส่งสัมผัสไปยังบทต่อไปนั่นเองนี่คือหนึ่งบทนะครับแล้วก็ส่งสัมผัสไปอีกหนึ่งบทนั่นเองเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัมผัสนอกเนี่ยอยู่ตรงไหนได้บ้าง อันนี้เป็นบทร้อยกรองเมื่อสักครู่นี้นะครับนักเรียนคนพูดมากนั้นไซหาไม่ยากพูดกันมากทั่วไปในแห่งหน พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่มีจนเขาเป็นคนเกิดมาเด่นเรื่องเจรจา พูดทุกอย่างช่างจำนำมาพูด เรื่องเน่าบูดสารพัดจัดสรรหาเรื่องการบ้านการเมืองเรื่องดินทาเรื่องหมูหมากาไก่โรคภัยเป็น เอาละครับสัมผัสนอกตัวที่หนึ่ง คำว่ายากกับคำว่ามากถูกไหมครับก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่ที่สองเอาละต่อไป คำว่าผลคำว่าจนแล้วก็คำว่าคนถูกไหมครับอ่าคำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามแล้วก็คำที่สามของวรรคที่สี่เก่งมากจ้ะนักเรียนเอาละครับต่อไปมีอีกหรือเปล่า ลองคิดดูซิ มีอีกหรือเปล่า อ่าเหมือนกันครับลูกคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งนะครับสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่ที่สองมาดูต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะว่าคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งจะต้องส่งสัมผัสไปยังคำที่สามของวรรคที่สองนะครับแล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่สองนะครับสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่สามแล้วก็ คำที่สามของวรรคที่สี่ในที่นี้ก็คือคำว่าหาคำว่าทาและคำว่าหมานั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่ง คำสัมผัสก็คือสัมผัสระหว่างบทก็คือคำว่าจากับคำว่า หานี่ครับนักเรียนนี่คือสัมผัสนอกนะครับนี่คือสัมผัสนอกสัมผัสนอกเป็นลักษณะของสัมผัสบังคับที่กลอนทุกบทต้องมีถ้าไม่มีถือว่าผิดนั่นเองนะครับเอาละ เมื่อเรามีสัมผัสนอกแล้วสิ่งที่จะต้องมีต่อไปคือสัมผัส สัมผัสในครับนักเรียนสัมผัสในนะครับจะแบ่งออกเป็นสัมผัสสระและสัมผัส พยัญชนะนะครับมาดูสัมผัสสระกันสัมผัสสระคือคำว่ามากกับคำว่า คำว่ายากเก่งมากจ้ะนักเรียนนะครับต่อไปคำว่า ไซและคำว่าไม่คำต่อไปใครจะตอบคุณครูได้บ้างว่าสัมผัสสระมีอะไรอีกบ้างครับนักเรียน ลองดูนะเอาละคำว่าไปกับคำว่าใน นะครับคำต่อไปคือคำว่านี้กับคำว่ามีมีอีกหรือเปล่าสัมผัสสระ มีอีกไหมครับ อ่าถ้ามีก็คำต่อไปเลยคู่ต่อไป เด่นกับเจนนะครับนักเรียนคำว่าเด่นกับเจนเนี่ยนะฮะจะต้องเขียนจริงๆอ่ะตามรูปคำศัพท์เนี่ยมันอ่านว่ามันเขียนว่าเจรจาแต่คุณครูเนี่ยให้อ่านว่าเด่นกับเจนเพราะว่าอะไรครับมันเป็นสัมผัสในที่ไพเราะมากๆนะครับอ่ะต่อไปคำว่าอย่างกับคำว่า ช่างเก่งมากครับนักเรียนมีอีกหรือเปล่าสัมผัสสระมีอีกไหมครับ นี่คำว่าจำกับคำว่านำเห็นไหมครับเก่งมากๆเลยถ้าเกิดนักเรียนเข้าใจเรื่องนี้นักเรียนก็สามารถที่จะแต่งคำประพันธ์ได้อย่างไพเราะมากๆนะครับมีอีกลูกพัดกับคำว่าจัดนะครับมีอีกหรือเปล่า มีอีกคำว่าเมืองเมืองกับคำว่าเรื่องนะครับคำว่าเมืองกับคำว่าเรื่องมีอีกหรือเปล่า หมากับกาไงลูกใช่ไหมครับหมากับกา มีไหม เอ๊ ติ้ง ไก่กับไผ่เห็นไหมครับสัมผัสสระเอาล่ะเมื่อจบสัมผัสสระเสร็จเรียบร้อยต่อไปเมื่อกี้คุณครูบอกว่าสัมผัสในมีสัมผัสพยัญชนะด้วยนะครับเอาละสัมผัสพยัญชนะ มีอะไรบ้าง มากกับไม่นะครับออกเสียงเหมอะนะคะเป็นมากกับไม่ออกเสียงเหมอะเหมือนกันนะครับแห่งกับผลนะคะเสียงเหอะนะคะแห่งกับผล นะ นั้นกับนี้นะคะ เสียงเหนอะนะครับอ่ะเจนกับจาเสียงเจอนะครับเสียงต่อไปหมูกับหมาถึงแม้ว่านะครับพยัญชนะต้นจะเป็นหอหีบก็ตามแต่ว่าเสียงที่ออกมาคือเสียงเสียงเหมอะนะครับจึงเป็นสัมผัสพยัญชนะเข้าใจไหมครับนักเรียน เอาละคำสุดท้ายหรือเปล่ากากับไก่มีอีกไหม มีอีกไหมครับสัมผัสพยัญชนะ ไม่มีแล้วนะครับคุณครูจึงสรุปความรู้และสะท้อนความคิดออกมาได้ว่านะครับสัมผัสนอกเป็นสัมผัสบังคับจากวรรคหนึ่งกับอีกวรรคหนึ่งแล้วก็จำเป็นเสมอจะต้องใช้สัมผัสสระนะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งจะสัมผัสกับคำที่เท่าไหร่ คำที่สามหรือคำที่ ห้าของวรรคที่สองนะครับคำสุดท้ายของวรรคที่สองใช่ไหมครับ สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม คำสุดท้ายของวรรคที่สามสัมผัสกับคำที่สามหรือคำที่ห้าของวรรคที่สี่นั่นเองนะครับ นักเรียนจงจำไว้เสมอว่าคำสุดท้ายของวรรคที่สี่ในบทที่หนึ่งนะครับจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทต่อไปนั่นเองถ้าเกิดนักเรียนจะแต่งคำประพันธ์มากกว่าหนึ่งบทนะครับนักเรียนจะต้องมีสัมผัสระหว่างบท โอเคไหมครับ เก่งมากนักเรียนนะครับนอกจากนี้นะครับหลังจากที่เราเรียนฉันทลักษณ์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราได้จากการเรียนแต่งคำประพันธ์ประเภทกลอนสุภาพนะครับเรารู้ว่ามีสัมผัสใน เขาบอกว่าสัมผัสในเนี่ยเป็นยังไงครับเป็นสัมผัสภายในวรรคเดียวกันนะครับซึ่งมีทั้งสัมผัสสระและสัมผัส พยัญชนะสัมผัสสระนะครับก็คือคำที่คล้องจองกันนะครับมีสระและตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะครับส่วนสัมผัสพยัญชนะมีลักษณะเป็นอย่างไรจ๊ะนักเรียน เป็นคำคล้องจองที่ใช้พยัญชนะต้นตัวเดียวกันหรือ เสียงเดียวกันนั่นเองครับนักเรียนอ่ะนักเรียนครับดูคำประพันธ์บทต่อไปนะครับนักเรียนจะเติมคำประพันธ์ใดลงไปนะครับลมเอ่ยพัดรวงข้าวอยู่ราวรวด ฝันแปรปวดทุ่งจะมองข้าวจุดจุดจุด ทุ่งรวงทองที่รักจะยากไร้ เหลือสุสานกว้างใหญ่ให้ชาวนา มีตัวเลือกให้นักเรียนนะครับอ่ะตัวที่หนึ่งร้องไห้ ผ่องใส ร่วงโรย กองเกลื่อนนักเรียนคิดว่าจะเติมคำประพันธ์คำใดลงไปในคำประพันธ์ครับ คำใดเอ่ยได้ไหม เติมอะไร อ่าร้องไห้ก็จะได้เป็นลมเอ่ยพัดรวงข้าวอยู่ราวรวดฝันแปรปวดทุ่งจะหมองข้าวร้องไห้ทุ่งรวงทองที่รักจะยากไร้เหลือสุสานกว้างใหญ่ให้ชาวนา นะครับอ่ะดูต่อซิ ประวัติศาสตร์นานนับกลับเพิ่มหน้า วิชาการเพิ่มจุดๆเกียรติปรากฏ อายุคนเพิ่มขึ้นควรจุดๆคุณธรรมนำจุดๆคุณความดีไหนลองดูซิว่ามีคำไหนให้คุณครูได้เติมได้บ้างหรือว่านักเรียนจะลองเติมคำไหนได้บ้างลองดูนะครับอ่ะคำว่าตำรา คำว่า งามงด คำว่า กำหนด มีสามคำเองเพราะฉะนั้นมีสามช่องว่างดังนั้นเราก็สามารถที่จะเติมได้ง่ายๆเพราะว่าเราเรียนหลักของการแต่งคำประพันธ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนักเรียนลองดูซิคำที่หนึ่งคุณครูจะเติมคำว่าอะไร ประวัติศาสตร์นานนับกลับเพิ่มหน้าวิชาการเพิ่มอะไรครับเพิ่มอะไรเอ่ยเพิ่ม เพิ่มตำราเกียรติปรากฏนะครับอายุคนเพิ่มขึ้นควรควรอะไรให้สอดคล้องกับคำว่ากฎควร งามงด คุณธรรมเหลือคำสุดท้ายแล้วครับคุณธรรมนำ กำหนดคุณความดี อะไรคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ลองเติมคำประพันธ์ลงในช่องว่างนะครับนักเรียนก็จะสามารถสรุปความรู้แล้วก็สะท้อนความคิดได้ว่าคำที่เราจะนำมาเติมเนี่ยเป็นคำใดได้บ้างนะครับเขาบอกไว้อย่างนี้ครับนักเรียนคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งเขาจะไม่นิยมใช้เสียงสามัญใช่ไหมครับ คำสุดท้ายของวรรคที่สองจะไม่นิยมเสียงสามัญแล้วก็เสียงเสียงตรีแต่สิ่งที่นิยมมากที่สุดเลยนะครับก็คือเสียงจัตวานั่นเองคำสุดท้ายของวรรคที่สามเนี่ยนะครับเราจะนิยมเสียงสามัญหรือเสียงเสียงตรีนะครับแล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่สี่นะครับเราจะนิยมเสียงสามัญนะครับหรือเสียงตรีทั้งนี้เพื่อที่จะส่งสัมผัสไปยังบทต่อไปไงครับนักเรียนมันจึงจะส่งสัมผัสได้ง่ายดายมากเลยทีเดียวนะครับเอาละครับ คุณครูเนี่ยนะครับก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ลองฝึกแต่งคำประพันธ์นะครับให้นักเรียนเนี่ยแต่งคำประพันธ์ประเภทกลอนสุภาพเรื่องใดก็ได้นะครับตามความสนใจมาจำนวนสองบทนะครับซึ่งนักเรียนจะนำหลักการของการแต่งคำประพันธ์ประเภทกลอนสุภาพเนี่ยนะครับมานะฮะแล้วก็นักเรียนก็ที่จะมาแลกเปลี่ยนนะครับเรียนรู้กับเพื่อนๆแล้วก็นำเสนอกับเพื่อนๆนะครับว่าคำประพันธ์ที่เราแต่งได้เนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะเป็นอย่างนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก่อนที่นักเรียนจะแต่งคุณครูมีตัวอย่างให้กับนักเรียน นักเรียนครับคุณครูมีตัวอย่างของการแต่งคำประพันธ์มาให้นักเรียนได้ดูกันนะครับอ่าเรื่องนี้เป็นผลงานของคุณครูเองนะครับเรื่องเด็ก ข้าคือเด็กที่เติบใหญ่ในวันหน้าโตขึ้นมาหวังสร้างทางสดใส ของไม่ดีจะขจัดปัดหมดไป ทำสิ่งใหม่สังคมชื่นรื่นอุรา แผ่นฟ้าลมเป็นพยานความคิดนี้ สรรสิ่งดีทำรงน้อมพร้อมรักษา ดินจะกลบแค่เพียงกายใช่ศรัทธา ทั้งชีวาอุทิศไว้เพื่อไทยเรานักเรียนจะเห็นว่าคุณครูเนี่ยนะครับเลือกใช้คำประพันธ์นะครับประเภทกลอนสุภาพโดยมีสัมผัสในที่ชัดเจนมีสัมผัสในที่ไพเราะดังนั้นถ้านักเรียนอยากจะแต่งคำประพันธ์ให้เพราะๆแล้วก็ให้มีความสวยงามสละสลวยนักเรียนสามารถที่จะเลือกใช้คำศัพท์ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเอาละครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนเนี่ยนะครับไปแต่งคำประพันธ์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยนะครับนำเสนอผลงานของนักเรียนนะครับโดยการอ่านออกเสียงเป็นทำนองเสนาะหรืออาจจะเป็นรูปแบบอื่นๆนะครับอาจจะอัดคลิปวิดีโอเพื่อที่จะนำเสนอผลงานของนักเรียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาร่วมประเมินกันนะครับว่าผลงานของนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้แต่งคำประพันธ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้านักเรียนอยากจะแต่งคำประพันธ์ให้เหมือนสละสลวยมากกว่านี้อย่าลืมกลับไปทบทวนกับคลิปที่คุณครูสอนมานะครับแล้วนักเรียนจะมีความเชี่ยวชาญในการแต่งคำประพันธ์เพิ่มมากยิ่งขึ้นและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ